เป็นไงลูกยกลงมาสิลูก จับข้างบนลงมาทางนี้ลูกลงมาทางนี้ เราจะปล่อยมันตรงนี้เนาะ ปล่อยมันไหมลูก วันนี้อย่าไปทุบมันทีลูกมานี่มานี่ เอามานี่ เอามาตรงนี้ เราจะปล่อยมันไหม วันนี้วันอะไรวันวิสาขบูชาวันพระใหญ่นะนี่ หนูอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งเดี๋ยวใจเย็นครับ ถอยก่อนลูกถอยก่อน
แค่ดู
ให้พ่อจะถ่ายดูที่มันตัวใหญ่ไหมนี่นี่ดูสิ
ถ้ามันยังเงียบล่ะ น่ารักจัง
นี่เราจะเอามันมาปล่อยแล้วนะ เราไม่ให้มันหากินในบ้านมันจะกัดของเราเสียหายเข้าใจไหมลูก เข้าใจครับสิ
เข้าใจครับ
นี่ครับดูบรรยากาศรอบข้างนะครับเป็นทุ่งกว้างใหญ่
แล้วก็ลมอากาศดีด้วย
อากาศดีด้วย เราก็จะมาปล่อยหนูกันนะครับ เนาะ น้องอย่าจับมันดิ เดี๋ยวมันกัดน้องนะ เดี๋ยวพ่อจะให้น้องเป็นคนปล่อยนะลูกนะ น้องไปนั่งฝั่งนู้น เวลาน้องจะปล่อยน้องก็เอาอันนี้ขึ้นก่อนนะ ขึ้นมาอย่างนี้ก่อนแล้วน้องก็กดอันนี้ลงนะเดี๋ยวอย่าพึ่ง ให้พ่อถอยก่อน พ่อจะ จับมุมกว้าง โอเคพร้อมยังครับ กดเลยลูกปล่อยเลยครับ ปึ๊บ มันออกมาแล้วค่อยไปแล้วค่อยไปแล้ว ค่อยไปแล้วลูก
ไม่เจอกันไหนเด้
เจอกันใหม่นะโชคดีนะ เข้าป่าแล้วไปถึงไหนแล้วนะ หายไปเลย โอเค โชคดีเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว <laughs>